Bubbles, bubble tails, bubble tails, bubble tails. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. La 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 la. Let's join Bubble Tales, Bubble Tales, Bubble Tales. Bubble Tales.
เรื่องสัตว์นักล่า สัตว์นักล่าก็คือสัตว์ที่ฆ่าสัตว์อื่น เพื่อจะเอาเนื้อมากินเป็นอาหาร มีหลายชนิดมากเลย ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่ เราก็จะมาเริ่มรู้จักเจ้าตัวเล็กที่สุดกัน ตัวแรกก็คือแมงมุมนั่นเอง บางชนิดก็มีพิษมาก บางชนิดก็มีพิษน้อย แต่มันก็จะล่าเหยื่อของมัน ด้วยการรอให้เหยื่อมาจับบนหยักใยของมัน และเหยื่อก็จะตายอยู่ในนั้น หรือไม่บางทีมันก็จะซุ่มโจมตี มันจะมีทั้งตัวใหญ่อย่างเช่น แมงมุมทารันตุล่า ซึ่งจะกินพวกสัตว์ตัวเล็กๆ แต่บางชนิดถึงแม้จะตัวเล็ก แต่ก็พิษร้ายกาจมาก อย่างเช่นแมงมุมแม่ไม้ดำตัวนี้ ตัวเล็กนิดเดียว แต่พิษของมันสามารถฆ่าคนได้ทีเดียวนะ ตัวต่อไปก็คือนกอินทรีหัวขาว มันเป็นนกประจำชาติของประเทศสหรัฐอเมริกา มันมีสายตาที่ยาวไกลมาก เวลาที่มันมองเห็นปลาในน้ำแต่ไกล มันจะพุ่งตัวลงไป แล้วก็ใช้อุ้งเท้าจิกปลาขึ้นมาเลย เหมือนกับเวลาที่มันเห็นสัตว์อื่นๆ มันก็จะใช้วิธีการเดียวกันนี่แหละ เพราะมันมีปีกที่กว้างมาก ปีกของมันน่ะยาวเท่ากับแขนของเด็กอายุ7 ขวบ เวลาที่เหยียดออกสุดทั้งสองข้างเลยทีเดียวล่ะ นกอินทรีหัวขาวก็เหมือนกับนกตัวอื่นๆ คือมันจะทำรังบนต้นไม้ แต่ว่ารังของมันจะใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักเยอะมาก และลูกของมันก็จะมีประมาณแค่ 1-3 ฟองเท่านั้นในปีหนึ่ง แถมบางทีก็ยังถูกสัตว์อื่นเอาไปกินเป็นอาหารอีกด้วย สัตว์นักล่าตัวต่อไปก็คือจระเข้ มันน่ากลัวมากเลยนะ มันกินทั้งสัตว์ใหญ่และสัตว์เล็ก และพอมันจับเหยื่อได้ มันก็จะสะบัดหัวบิดบิดบิดจนเหยื่อตายคาที่ไปเลย แต่มันก็มีเพื่อนอยู่ตัวหนึ่งคือเจ้านกโคลเวอร์ ที่ชอบมาคอยกินพวกพยาธิปลิงหรือสัตว์ตัวเล็กๆที่ติดอยู่ตามฟันของจระเข้ มันก็เลยเป็นเพื่อนกัน จระเข้มีอยู่สองชนิด คือ alligator กับ crocodile crocodile ก็คือจระเข้ทั่วไป ที่ปากแหลมเป็นรูปตัว V เวลาหุบปาก จะมองเห็นทั้งฟันล่างแล้วก็ฟันบน ส่วน alligator หรือที่เราเรียกว่าจระเข้ตีนเป็ด ปากมันทู่เป็นรูปตัว U เวลาหุบปาก ฟันบนจะครอบฟันล่างแบบนี้ นี่คือสัตว์นักล่าที่น่ากลัวที่สุดตัวหนึ่ง ก็คือเสือนั่นเอง มันจะคอยซุ่มอยู่เงียบๆ แล้วก็กระโจนใส่เหยื่อของมัน ก่อนที่จะฉีกเป็นชิ้นๆ ปกติเราจะมองไม่เห็นเล็บของเสือ ซึ่งซ่อนอยู่ในอุ้งมือของมัน แต่มันจะยืดออกมา เวลาที่มันต้องการจะปบเหยื่อ เราสามารถบอกประเภทของเสือแต่ละชนิดได้จากลายขนของมัน อย่างเช่นตัวนี้ ก็คือเสือจากัว ตัวนี้คือเสือชีต้า ลายแบบนี้ก็คือเสือดาว และสุดท้าย ก็คือเสือโคร่งนั่นเอง นี้ก็มาถึงสัตว์นักล่าที่เป็นสัตว์บกที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก นั่นคือหมีขั้วโลก หมีขั้วโลกอาศัยอยู่บนขั้วโลก ที่อากาศหนาวเย็นมาก ตลอดทั้งปีเลย เวลาที่ตัวเมียท้อง มันจะทำอุโมงค์น้ำแข็งเล็กๆ และเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในนั้น ก่อนจะออกลูก ประมาณครั้งละ 1-3 ตัวเท่านั้นเองหมีขั้วโลกก็เลยมีจำนวนน้อยลงทุกวัน และอาจจะสูญพันธุ์ได้ เพราะโลกเราร้อนมากขึ้น ดังนั้นเราจึงต้องช่วยกันรักษาโลกของเราไม่ให้ร้อน ด้วยการไม่ตัดไม้ทำลายป่า และไม่ทิ้งขยะที่ย่อยสลายยาก เพื่อให้หมีขั้วโลกอยู่กับเราไปอีกนานๆ
ถ้าชอบ Bubble Tale อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย